มันรู้
นะวันนี้สุดคึกคักนะฮะ เรามีเพื่อนเพื่อน YouTube นะฮะมาจากกกอกนะฮะเดินทางมาณที่นาลุงพลด้วย
ก็ตั้งก็กำลังจะหาอุปกรณ์เพื่อที่จะไปเอ่อปูกระเบื้องเนาะแล้วก็จะขอความร่วมมือ
โอ้ยมีก่อสร้างปูกระเบื้อง
จ้า
อ้าว
สุดตะลึง
สุดตะลึง
สุดตะลึง มองข้ามได้อย่างไร
โอ้ ในที่สุดก็รู้แล้ว
ไม่อ่าตอนแรกตอนแรกน่ะมา มาว่าจะเอ่อหนีหนีกกอกมาเฉยๆแล้วทีนี้พอดีมาคุยกับลุงแล้วลุงบอกว่ายังขาดช่างปูกระเบื้อง
อืม
อื
ก็เลย
อ่า
ม
ช่างตั้มก็เลยจะจัดให้
อ๋
โอ้ย
นะคะ
เราลืมไปได้อย่างไรพี่
อ
ค่ะ
เสือ โอ้โห
โอ
ช่างระดับ้ฝีมือช่างตั้มนี้ โอ้โหนึกไม่ถึงจริง ๆ นะคะ
ก็เดี๋ยวขอขอแรงพี่ๆยูทูบเบอร์ช่วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ช่วยกันนะคะ
ช่วยกันนะฮะ
ดีแล้วดีแล้ว
ครับผม
อืม รู้งี้เสร็จไปนานแล้ว
อันนี้ก็คือถ้าไม่หนีกกอกมาเราก็ไม่รู้ว่าไม่มีช่าง
อืม
อื
อืม
ม
เพราะว่าเคยเคยถามลุงพลอยู่ว่ามีอะไรให้ช่วยไหมลุงพลบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จ้า จ้า
ครับ
คือแกคงเกรงใจแหละ
มันนิดเดียวกลัวไม่คุ้ม
อืม
แกคงเกรงใจ
ค่าน้ำมันมา
ใช่นะโทรมาก็
คุณพอลลี่ขอถาม พอดีว่าเคยคุยกับ FC นะฮะ แล้วก็เม้นมาในช่องเสือพาไปเยอะมาก บอกว่า ห้องน้ำจะพอไหม วันงานวันฉลององค์ปู่วันที่เก้ามกราเนี่ยจะทำยังไงถ้าห้องน้ำมันมันมีแค่นี้
อืม อ่าอ่าเรื่องเรื่องของห้องน้ำนะคะเราเตรียมรับมือ
ครับ ครับ
รับมือไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าวันนั้นอ่ะ เราเราเราได้ทราบว่าอ่าจะมีคณะทัวร์ของของพี่อิสระน่ะ
อ่าจากกรุงเทพ
จากกรุงเทพว่าสี่คันสี่คันรถทัวร์ใช่ไหมเออ
อืมเห็นบอกว่ากำลังเข้าขั้นที่ห้าแล้ว
เอออันนี้ก็คันคันที่ห้าแล้ว
ครับ
เราก็เลยเออคิดคิดว่าห้องน้ำของเราไม่น่าจะพอ
ครับผม
เพราะว่าถ้าสมมติคนมาเยอะๆอะ
ครับ
มันมีแค่สี่ห้องเนาะเรา
อืม
ค่ะ
ก็เลยเราก็เลยเออเรียกว่ายังไงอะแก้ไขปัญหาโดยการใช้ห้องน้ำเคลื่อนที่มาเสริมนะคะอ่าใช้ห้องน้ำเคลื่อนที่มามาเสริม
อื ม
ยอดเยี่ยม
ครับ
อ่ะ
ค่ะ
ก็อ่าคิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรเรื่องเกี่ยวกับห้องน้ำนะคะ เพราะว่าเราก็จัดเราก็จัดการแก้ไข
ครับ ครับ
ใช่
อ่าเขาเรียกอะไรรับมือรับมือในวัน
ครับ
งานไหนๆเขาก็ต้องใช้ทั้งนั้น
งาน ใช่นะคะ
อืม
แต่ห้องห้องน้ำที่เอ่อที่เป็นที่นี่ประจำอยู่ที่นี่จะมีแค่สี่ห้องเนาะแล้วเราก็จะมี
ครับ
ค่ะ
ห้องน้ำเคลื่อนที่มาเสริมอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของห้องน้ำห้องท่า
อืม
ครับ
ให้ FC สบายใจได้คนที่มาที่นี่นะคะอ่าไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีห้องน้ำให้เข้าเนาะ
ครับ ครับ
เราไม่ยอมให้ท่านเข้าป่ามันแน่นอนนะ นะคะ
มันภาษีงามโพด
อ่า เพราะฉะนั้นก็สบายใจได้นะฮะ
ค่ะ
อืม
เห็นบอกว่าตอนนี้ก็ไปไปคุยมาแล้วเหรอฮะ
ติดต่อจองคิวเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โห
เมื่อคืนก็เห็นมีคอมเมนต์นะคะ
โอเคแล้วค่ะ
เออ
ว่าจะมีคนมาค้านเรื่องห้องน้ำมันเป็นไปได้หรือพี่พอลลี่
ทานทานห้องน้ำว่า
เออ
ไม่ให้เราสามารถเอาห้องน้ำเคลื่อนที่มาใช้ในพื้นที่ได้
โอ
โอ้ย
มันเป็
้ย
ไม่ได้ค่ะ
นไปได้ด้วยเหรอ
อันนี้เห็นบอกว่าเป็นของเอกชนไม่ใช่เหรอ
เป็นเอกชนค่ะ
อืม
เขาก็รับเขาก็รับจ้างรับไองานตามงานทั่วไปอยู่แล้ว
อ๋อ ตามงานทั่วไปอยู่แล้วอ๋อ
ถ้าเขาจะมาคัดค้านเขาต้องไปคัดค้านที่บริษัทของห้องน้ำนะคะ
ที่บริษัท <laughs> ที่บริษัทเลย
ค่ะ แนะนำให้ไปที่บริษัทห้องน้ำว่า ว่าอ่าบริษัทห้องน้ำได้ทำการขออนุญาตถูกต้องหรือเปล่าต้องไปตรวจสอบที่นู่นนะคะ
เออ
ไม่ไม่ใช่มาตรวจสอบคนจ้างนะคะ
เออ เออ ถูกต้อง
เออ
เออ
เชิญค่ะ เชิญไปได้เลยค่ะ
คือร้องทุกอย่างค้านทุกเรื่อง
ระวังสะดุดนะเดินไปดีๆเออระวังเดินไปแล้วสะดุดล้มหัวขมำ
เนาะเออ
เออ
พี่พอลลี่แจ้งอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่า วันงานจะมีห้องน้ำ
ค่ะ
สาธารณะ เอ้ยห้องน้ำเคลื่อนที่
ไม่ใช่ค่ะห้องน้ำค่ะห้องน้ำเคลื่อนที่
เป็นห้องน้ำเคลื่อนที่เนาะถ้าเรียกง่ายๆก็สุขาเคลื่อนที่
ว้าว
ใช่ค่ะ
นะครับ เห็นบอกว่ามีกี่ห้องนะ
มีมาเพิ่มอีกสี่ห้องเป็นแปดห้อง
สี่ห้องเป็นแปดกับห้องนี้ห้องห้องนี้เนาะ
มีมาเพิ่มสี่ห้อง
ค่ะ
นะครับ ครับผม
ก็น่าน่าจะพอนะคะเพราะว่าคนก็คงจะอ่าไม่เข้าพร้อมกันทีเดียวสองร้อยสามร้อยคนเนาะเออ
น่าจะพอนะแปดห้อง
ก็เอ่อ
ถ้าถ้าเท่าพร้อมกันวันนั้นเราต้องตรวจสอบแล้วนะ เออ
จากจากจากที่เอ่อ
อ่า
เราเคยเห็นงานใหญ่ ๆเขาก็ใช้ประมาณประมาณนี้นะคะประมาณแปด
ครับ ครับ
อืม
ห้องเนาะถ้านับรวมกันเนาะประมาณแปดห้องสิบ
อืมครับผม
เคนพี่เคน
ห้องนะ
ครับ
ค่ะ
อื
ห้องน้ำเคลื่อนที่สี่ห้องนะคะ
ม
อืม
โอ้ นะฮะเพราะฉะนั้น FC
แล้วก็ห้องน้ำส่วนกลางสี่ห้องเป็นแปดห้องค่ะ
สบายใจหายห่วง
ค่ะ แล้วก็เอาฝากถึงคนที่ร้องด้วยนะว่าไป
ไม่ทัน สวัสดีค่ะยินดี
อ่า
ตรวจสอบที่บริษัทรับงานนะคะ
ต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ อ่ะนะ มาไม่ทันค่ะ มีเรื่องอะไรเนาะมาไม่ทัน
มาไม่ทัน
รีอีกแล้วเหรอ
ฮะมีอะไรเอ่ยพี่คุณพอลลี่มีอะไรคะ
เรื่องขำๆเรื่องขำ
ก็มี มีคนเขาบอกอ่ามีอ่าพี่มนต์เขาบอกว่ามีคนร้องเรียนว่าเขาจะร้องเรียนเรื่องห้องน้ำเออคัดค้านเรื่องห้องน้ำเคลื่อนที่ใช่ไหม
ๆคัดค้านอืม ใช่
อืม
เอ้าอุ้ยมันมันเป็นไปได้เหรอ
ก็ยังว่ามันเป็นไปได้เหรอ
โอ้โหย
ค่ะในวันงาน
แสดงว่าคนนั้นบ้าแล้วแหละ
อืม
จิตโรคประสาท
งั้น งั้นถ้าใครปวดท้องจะเข้าห้องน้ำนี่คุณสามารถไปห้ามเขาได้ไหมว่าอย่าเข้านะตรงนี้
คนเขา อยากปลดทุกข์ เออ เออแล้วตัว
เออ
อันตรายนะ
เองห้ามตัวเองได้ไหมนะ
ไม่
เออ
ปวดเนาะเออ
ได้เออ
นะ
ทำไมมีความคิดอะไรแบบนี้เนาะเออแล้วคิดว่าจะรองรับได้ไหม
เออ
คือจิตน่าจะไม่ปกติแล้ว
พอเนาะคุณเพชรลี่เนาะแปดห้อง
อืม
แปดห้องแล้วนะคะ
พอแปดห้องนะพอ
อ๋อแปดห้อง
พอ
อืม อันนี้สี่รถอีกสี่
อ๋อรถรถรถสุขาเคลื่อนที่
อ่า
อ่า สุขาเคลื่อนที่
มาแปดคัน
ไม่ใช่
อ่า
ไม่
อะ
อ่าหนึ่งคันสี่ห้อง
หนึ่งคันแต่สี่ห้องนะคะแต่
หนึ่งคันสี่ห้อง
รวมกับของเราอีกสี่
ว่า
สี่เป็นสิบสอง
เป็นเป็นแปด
เป็น จะ
แปดอ๋อแปด
ของเราจะอ่า
อืม
ลักษณะจะคล้ายๆกับว่าเป็นอ่าห้องน้ำ VIP นิดนึง
ว้าว
อ้า
มีแอร์ไหมมีแอร์ไหม
ว
แอร์
โอ้
อ้าว
ค่ะ
มีแอร์ด้วย
ย เออ
ค่ะ เดี๋ยวรอดูวันงานนะคะ
ครับ
จ้า
แล้วเราก็จะมาอะไรนะรีอ่ะรีวิวห้องน้ำ
เออรีวิวเออ
เออ
เราต้องทำคลิปรีวิวห้องน้ำ
ข้างข้างในนี่มีดอกไม้ประดับด้วยไหม
โอ้
ค่ะก็จะแบบ
โอ้โห
อยากเข้าห้องแอร์ใช่ไหม
ว่า จะดูดีกว่าห้ องน้ำอ่ะเคลื่อนที่หลาย
เออ
ๆงานเออ
ทั่วไปหลาย ๆงาน
โอ
ค่ะ เพราะว่านี่
อืม
้เปิดเผยแล้วนะห้องน้ำเคลื่อนที่
เป็นเป็นในส่วนของเอกชนนะคะก็
เป็นของเอกชน
VIP
ดีขึ้นมาหน่อย
มาจากที่
ค่ะ
ที่ที่ไหนสกลบอก
ค่ะที่สกลนะคะติดต่อเรียบร้อยจอง
อืม
อ๋อ
คิวเรียบร้อย
ติดต่อเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็
เรียบร้อยแล้ว
โอ้โหจองเรียบร้อยแล้ว
เออเขาเรียก ใช่อ่า
อื ม
ค่ะ
FC หายห่วงนะคะ
คือหายห่วง
เอะ
FC หายห่วง
แล้วมาแน่นอนแล้ว
ใครจะได้ใช้บริการคนแรก
คือ FC เป็นห่วงมากเรื่องเรื่องของห้องน้ำ
ใช่หลายท่านก็จะถามมานะฮะ
จริง
ในไลฟ์สดจะเห็น FC
ในไลฟ์สดในคลิปในใต้คอมเมนต์
ถามมาเยอะมากนะฮะ
ห้องน้ำจะพอไหม
พอค่ะพอ
อืมนะฮะ
เออ
ครับ
ก็ตอนนี้หายห่วงแล้วนะ
ตอนนี้ FC หายห่วงแล้วนะนี่ค่ะ
สบายใจหายห่วง
ต้องการใช้
คุณพอลลี่
สบายใจแล้ว
พร้อมกันอะไรขนาดนั้น
ชี้แจงแล้วนะ FC ไม่ต้องเป็นห่วง
ครับสบายใจหายห่วง
แต่สะยะสำหรับยูทูบเบอร์เราก็ไปแถวแถวๆนู้นเลยค่ะ FC
แถวไหนครับ แถวนู้นเหรอฮะ
บ้านพี่แอน
แถวนู้น
บ้านใครบ้านมัน บ้านพี่แอนก็ได้
เอ
บ้านใครบ้านมันมัน
อ YouTube เข้าห้องน้ำบ้าน
นะ
บ้านพี่แอน
แอนก็ได
เออ
ก็ได้ บ้านน้ำมนต์
้
โอ้โหเออ
ก็ได้
บ้านน้องมนก็ได
โอ้ยมีอีก้แล้ว
มาอีกแล้วยังไม่จบ โอ้โห ตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากห้องน้ำ VIP
ค่ะในเรื่องในเรื่องห้องน้ำก็อ่า FC สบายใจได้นะคะ
อ่ะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องมนต์จะ
ครับผม
ใครที่
รีวิวที่อื่นต่อนะ
ท่านไหน
เออ
คะ
ที่จะเดินทางมางานในในในวัน
เพราะว่าเข้าใจแล้ว
วันที่เก้า
ที่เก้าเนาะ
อ่า
มกรานะวัน
งานบวงสรวงนะคะ
โอ
บวงสรว
้
เรา
งนะครับ
ดู
ก็เตรียมเอ่อ
ดูแล้วถ่ายคลิปสบายไหม
เตรียม
อือหือ
ห้องน้ำเคลื่อนที่นะคะ
อือหือ
ครับ
ไว้มาเสริมกับห้องน้ำที่เรามีอยู่นะคะเพื่อที่จะให้พอกับอ่าจำนวนคนที่มามางานเนาะ
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็อยากให้สบายใจเพราะว่ามีการอ่าติดต่องานกันเรียบร้อย แล้วก็จ่ายเงินค่าจ้างเรียบร้อย แล้วก็รับงานเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ในวันที่เก้าก็จะมา
อืม
ไม่ต้องกังวล
เขาต้องมาวันที่แปด
หืม
เขาต้องมาวันที่แปดนะวันที่แปดนี่คนเยอะแล้ว
ไม่ไม่ไม่ เขาคิดเป็นวันลุงจิม
เขาคิดเป็นวัน
เอ้า
โอ้
โอ
นะคะ
ไม่ได้แล้ว วันที่แป
อืมแพง
้
ดมาเต็มแล้ว
โอ
เห็นบอกว่าเป็นห้อง้น้ำแอร์ด้วยก็ต้องแพงด้วย
ก็วันที่แปดก็ถ้ามา
โอ้
เข้าตรงนี้ก่อน
ถ้ามาแล้วก็ใช้นี่ก่อน
อ่า
วันที่แปดละหนักเลย
เออ
ก็คือวันวันที่เก้าวันที่เก้านี่คืออาจจะตั้งแต่ตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่ม
อื
อ
นะคะ
ม
คือช่วงเวลาที่ที่เราเหมางานเขานะ
ืม
อ๋อ
อ๋อ มันเป็นช่วงงานเหมาค่ะ คุณจิมลุงจิม
ครับครับครับ
ค่ะ
กี่ห้อง
อืม
มาเพิ่มอีกสี่ห้องนะคะ
ครับ
อืม
สี่ห้อง
ติดแอร์
สี่ห้องของเราอีกสี่
ติดแอร์เหยื่อ
ก็เป็นแปด
เออห้องน้ำติดแอร์ด้วยไม่ธรรมดา
โอ้ขนลุกเลย
อืมเฮ้อ
ขนลุกเลยอยากเข้าแล้ว
อยากเข้าคนแรกแล้วลุงจิม
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวคนลุกตรงไหนนี่
อืมลุกลุก
ฮะ
ลุงจิม
น้อยๆอ่ะ
โอ
ลุงจิ
้
ลุก
มอยากเข้าคนแรก
ลุงจิมลุงจิม
เราก็
เหรอ
ขนลุกเลย
มาดูเอ่อสถานที่แล้วก็มาปรึกษากับลุงว่าอ่าถ้าห้องน้ำมาเนี่ยจะ
ครับ ตั้งตรงไหนดี
ตั้งตรงไหนไว้ตรงไหนแล้วก็อ่าเพื่อที่จะไม่บดบังเอ่อทิวทัศน์
อืม
ทัศนียภาพ
เอ่อทิวทัศน์หรือว่าให้มันดูสวยงามเนาะ
ครับครับครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็พอดีมาถึงก็อ่าเห็นว่าขาดช่างปูกระเบื้อง
อืม
อืม
ก็เลยต้องได้อยู่อีกวันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวต้องตามช่างตามก็จะช่วยปูกระเบื้องตรงอ่าอ่าองค์ปู่จำลอง
อืม ขั้นบันไดสาม
ครับผม
ให้เสร็จนะคะ
ขั้น
ครับผม
ยังเหลืออยู่สามขั้น